ำอะไรที่มาขวางกั้นในความสุขความสำเร็จในชีวิตเราอะนะ ให้ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดคือการภาวนา การภาวนาคือการทำสมาธิสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตา ไม่ได้เสียเงินด้วยนะ ไม่ต้องไปเดินทางไปไหน แล้วเราไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการที่จะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือว่าอะไร เพียงแค่เราตั้งมั่นตั้งใจในการสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิแผ่เมตตาให้นะ หนังสือสวดมนต์มีไหมลูก หนังสือสวดมนต์มีไหม เออ หนังสือสวดมนต์มีนะ แล้วก็สวดไป แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตา แล้วเดี๋ยวอาจารย์แม่จะให้มนต์มนตราของพระมารดาท่อง เพื่อเราจะได้เปิด เปิดดวง เปิดสิ่งดีๆที่ที่ตรงกับเรา ตรงจิต ตรงบุญบารมีเรา แล้วก็บารมีพระมารดา พระแม่อุมา พระแม่กาลีที่นี่จะได้ช่วย แล้วก็องค์พระพิฆเนศด้วยนะลูกนะ จะได้เสริมส่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้เชื่อมั่น ให้มีความศรัทธา แล้วก็ปฏิบัติจริง ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะลูก ให้ตั้งใจอ่ะนะ ลูกมีบุญเก่า เพราะฉะนั้นแล้วให้ให้ปฏิบัติเชื่อมบุญน่ะ ในการที่เราปฏิบัติแล้วเราก็จะได้เชื่อมบุญเก่าที่เรามีมีมา เราจะได้เปิดทางให้กับตัวเรานะ ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเหมือนกับจะนอนรอวาสนาอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ บางทีบางครั้งการที่เราจะอยากมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภหรือว่าอะไร การมีเงินมีทองเราก็ต้องปฏิปฏิบัติงานทำงาน มีหน้าที่การงานอะไรเงี้ย เราต้องขยันทำงาน เราก็จะได้มีเงินเยอะๆ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะขอเรื่องโชคลาภ เราก็ต้องปฏิบัติเพื่อเปิดเบิกบุญ เบิกเบิกบุญกุศล แล้วก็เบิกบารมีให้กับตัวเรา ขอบารมีทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสริมส่งให้กับตัวเราให้มีให้มีโชคลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามาอะไรแบบทำให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็เราก็จะจะถวายความดี ตรงนี้ก็จะเห็นผลได้นะลูกนะ อ่ะมีอะไรถามอีกไหม?